สีสวยแบบนี้แทบไม่มีลายเลยนะคะ มีลายก็ลายเก๋ไก่มาก บอนสีต้นนี้ชื่อว่าเงินแสนนะคะทุกคน เขาสวยมากๆเลย แต่ใบเนี่ยหล่นไปนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็นหน้าหนาวเนี่ย บอนสีฟาร์มคุณแม่เป่งนะ จะไม่ค่อยเป็นพุ่มนะคะสำหรับหน้าหนาว แต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงของฟาร์มคุณแม่เป่งเนาะ กำลังออกช่อเลยเพื่อนๆ ออกเยอะมากๆ ปีนี้หวังว่าจะได้กินผลเขาเนาะ ปีที่แล้วได้กินนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาโดนเพี้ยน้ำผึ้งนะคะ ทำให้เขาร่วงเกือบหมดเลย แล้วก็มีลูกให้เรากินนิดหน่อยค่ะ ปีนี้หวังว่าเขาคงจะมีลูกเยอะนะคะ บอนสีของฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยช่วงหน้าหนาวไม่ค่อยเป็นพุ่มนะคะ อย่างมากสุดก็ เจ็ดแปด ใบหรือ ห้าหก ใบค่ะแต่ว่าเขาสวยมากๆเลย
ให้มันตุยเหรอ
ฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะพักหัวไว้นะคะสำหรับบอนสีที่ทิ้งใบเหลือน้อยค่ะ เพื่อที่จะทำทรงพุ่มในปีหน้า เคล็ดลับของฟาร์มคุณแม่เป่งก็คือใบก้ามปูค่ะ ส่วนด้านนี้นะเป็นดอกไม้นะคะ พวกดอกคอสมอส ดอกบานชื่นงามมากๆเลยช่วงนี้นะ ผีเสื้อก็เยอะระวังหน่อยนะคะ เจ้าผีเสื้อเนี่ยเห็นสวยๆแบบนี้อย่าให้เขาไปไข่ที่ต้นบอนสีนะ เขาจะปล่อยหนอนตัวใหญ่มาเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆจ๋า ไม่เหลือค่ะบอนสีเรา
มาม่า
อันนี้คืออัปเดตนะคะสำหรับ
พรุ่งนี้หนูมีแข่ง
ใส่ก้ามปูหมักนะคะ กับมูลไส้เดือนค่ะ เราหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็เอามาเติมเติมนะคะ แล้วก็เอาหัวที่เราพักไว้เนี่ยเอามาปลูกเพื่อนๆค่ะ ได้สวยแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูเนาะ ใบก้ามปูหมักกับมูลไส้เดือนนะคะ แล้วเราจะพามาชมบอนสีสวยๆกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย